สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับรายการ Soupper Sub ใกล้ 50,000 แล้วทุกคนใกล้ 50,000 แล้วเหมือนที่บอกเมื่อครบ 50,000 นะเรามีของแจกเพียบเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำใช่ไหมครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับ คนอื่นเขาเป็นแสนเป็นล้านไม่เป็นไรครับ เรา 50,000 แล้วฉลองเพราะฉะนั้นหลังจากที่ฮิต 50,000 เมื่อไหร่เกือบทุกคลิป ย้ำว่าเกือบทุกคลิปครับ เราจะมีกล่องแจกมีของแจกกันแล้วแต่เพราะฉะนั้นเหมือนที่บอกต้องติดตามทุกคลิป วิธีการและขั้นตอนทั้งหมดเลยสำคัญสุดเลยฮะลิงก์ข้างล่างนี่เดี๋ยวซุปจะให้น้องเขาแปะไว้ให้มันจะบอกทุกสิ่งอย่างว่า ถ้าอยากเข้าร่วมเบรกต้องเข้าไปที่กลุ่มไหน ถ้าอยากได้ข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับการ์ดต้องเข้าไปที่เฟซไหน รวมไปถึงโปรโมชั่นต่างๆของ Forbidden Fruit f u t e l a United ทั้งหมดเลยว่างั้นเถอะว่าเราอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะคุณจะเป็นนักลงทุน หรือว่านักสะสมลิงก์นี้ฮะสำคัญสุดเลยให้น้องเขาแปะไว้ เพราะว่าย้ำย้ำเราจะมีของแจกเรื่อยๆ เพราะว่าเหมือนที่บอก 50,000 เราก็ฉลอง ส่วนวันนี้ทำอะไรใช่ไหมณวันนี้ถ่ายต้องพูดว่าณวันนี้ถ่ายก่อนนะ ทีมชาติไทยจะเจอทีมชาติเกาหลี แต่ว่าเล่นที่เกาหลีก่อนนะแมตช์แรก แมตช์2จะกลับมาเล่นที่ไทยใช่ไหมครับ ทีมชาติไทยแล้วก็แพนบีขอบคุณแพนบีครับ ส่งของมาให้ซุปจริงๆอยู่ในกล่องไหนเนี่ยไม่ใช่นี่ กล่องใหญ่โคตรกล่องนี้ยังไม่รู้ว่าได้อะไรความคาดหวัง ถ้าเป็นตั๋วมันก็คงกล่องเล็กกว่านี้เอาจริงเพราะนั่นมันคงไม่ใช่ตั๋วบอลแหละอยากได้เสื้อทีมชาติ อยากได้ย้ำซึ่งเหมือนเปิดกล่องมาไม่เคยได้สิ่งที่อยากได้หรอกลายเซ็นหรือเสื้อคือสิ่งที่อยากได้ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูว่าเราจะได้อะไรผมบอกมันคงไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะถ้าตั๋วเนี่ยมันต้องมาในกล่องที่เล็กใช่ไหมนี่กล่องถ้าว่าแต่เบานะกล่องค่อนข้างเบา ซึ่งอาจจะมีหลาย ๆ อย่างก็ได้ นี่แหละ Invitation เชิญไปดูบอลเชียร์สุดใจไทยแลนด์ไทยเจอเกาหลี 26 ทุ่มครึ่งราชมัง ร่วมเชียร์ไทยให้สุดเสียง แต่มันคงไม่ใช่เอาอันนี้เข้าสนามปะวะเราต้องได้ตั๋วดิหาก่อนโอ้โหนี่ไง ไออย่างน้อยที่เขาบอกว่าตั๋วเต็มตั๋วเต็มหาไม่ได้สองใบจ้ะไม่มีตั๋วจริงๆฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ทีมชาติไทยพบทีมชาติเกาหลี ทุ่มครึ่งวันที่ 26 เดือน 3 ไม่บอกโซน แต่ได้โซน มันบอกโซนได้ไหมได้ อะไรเนี่ยโรแถว festival W ตรงไหนไม่รู้แหละ ของแพลน B มีอย่างนี้ถ้าก่อนได้ตั๋วสองใบจ้ะนี่อะไรอะโปสเตอร์วีระเทพลายเซ็นหรือเปล่าเฮ้ยแต่ปริ้นสวย แต่ไม่มีลายเซ็นอ่ะ นี่นี่นี่ได้โปสเตอร์มาใบหนึ่งเป็น artwork พิเศษด้วยนะ ช้างศึกเจอเกาหลี เท่ากับได้บัตรเชิญไปดูบอลได้โปสเตอร์ มีอะไรอีก อันนี้สวยอ่ะกระเป๋าผ้า เฮ้ยเจ๋งว่ะ อันนี้เจ๋งจริง ช้างศึกเจอเกาหลีเนี่ย artwork อย่างสวย กระเป๋าผ้านะ ฝั่งหนึ่งเป็นโลโก้ แล้วก็ฝั่งหนึ่งเขียนว่า แค่นี้เจ๋ง อันนี้สวย มีเสื้อ ใส่ได้ไหมเนี่ยใส่เนี่ยอ๋อ XL โอเคมีเขียนว่าช้างศึกขอดูข้างหน้าก่อนสิดูให้ทุกคนดูข้างหน้าก่อนดูข้างหลังข้างหน้าจะมีโลโก้ ไทย vs Korea ป่ะไทย v Korea อ๋อแล้วข้างหลังก็สกรีนเป็น โลโก้เช่นกันแต่เป็นขาวดำ เสื้อแต่กระเป๋าผ้าสกรีนเป็นสีแล้วมันสวยแล้วก็มีการ์ด limited 2กล่องให้ซุปไทยเจอเกาหลี 11 base set pack chance to obtain exclusive rare card หรือ rare autograph อ้าวได้ลุ้น2กล่องเดี๋ยวต้องเปิดให้ดูซะหน่อยว่าได้อะไร rare หรือได้ธรรมดาหรือเปล่าแต่เขามีมาให้2กล่องเช่นกันมาลุย มา แกะดูกัน ขอดูข้างหลังก่อนดิ อ๋อมีบอกแมตช์ด้วย21เล่นที่โซลนี่ไงโซล World Cup Stadium แล้วก็เตะที่ไทยวันที่26บดินทร์ผาลามีบอกอะไรชื่อเล่นชื่อโดหมอกองกลาง hometown แล้วก็ date of birth โอเค แต่การ์ดเป็นเหมือนพลาสติกนะ ให้แต่ artwork สวยปริ้นชัด ไม่ได้ใครปะเนี่ย ตอนแต่ชื่ออยู่ข้างๆอ่านยากเหมือนกันวรชิตอย่างนี้ก็แปลว่าไม่ได้ของ limited แล้วใช่ไหมเนี่ยใช่ชัวร์เลย สุภชัยใจเด็ด อันนี้ให้ดูใกล้ๆ นน ดูดีจะได้แบบ ซุปเปอร์สตาร์หรือเปล่า ชื่ออ่านยากนะมันต้องเอียงถึงจะอ่านได้เนาะ ว่าไหม จักรพันธ์ พีระดลแล้วก็บดินทร์ ดูนี่ว่าสองกล่องเหมือนกันไหมเอาไหมจะได้ดูว่ามันสองกล่องเหมือนกัน ดูนี่ได้ใครซ้ำไหมและสองกล่องเหมือนกันไหม อ๋อไม่เหมือน นี่ไงนี่ได้มิคเคิลสันเมื่อกี้ไม่มีมิคเคิลสันนี่หว่า เดี๋ยวเรามาไล่ดูว่าซ้ำไหมแต่ไม่น่าซ้ำนะถือว่าได้เมสซี่เจ กล่องนี้มีเมสซี่เจ อะ เอเลียสดอเลาะ สารัต พันษากฤษดากาแมน เฮทอนสุปโชคแล้วก็วีระเทพเอาไม่เห็นได้เลยเซ็นเลยไม่เห็นได้อีซี่เลยเศร้าเลยอันนี้คือสองกล่องทุกคนอันนี้แค่เปิดให้ดูแต่การ์ดสวยไม่สวยเหมือนที่บอกมันจะมีว่าแมทอยู่ข้างหลัง แล้วก็ชื่อเล่น hometown ตำแหน่งแล้วก็วันเดือนปีเกิดของนักบอลครับแต่ไม่ได้บอกมันจะเป็นเหมือนกึ่งพลาสติกหลายๆเข้าใจว่าหลายๆคนคง ได้แล้วเปิดไปแล้วแหละแต่นี่เขาเพิ่งส่งมาให้ซุปณวันนี้เลยวันที่ ไทยจะเจอเกาหลีที่เกาหลี เพราะฉะนั้นอันนี้คือ2กล่องเราเก็บเข้าไปในกล่องโอเค อันนี้คือของที่แพนบีแล้วก็ทีมชาติไทยส่งมาให้นะครับ เหมือนที่บอกในบรรดาของทั้งหมดที่โชว์ครับ วันนี้นะ อะไรที่คิดว่าสวยที่สุดในส่วนตัวไม่ได้ใช่เป็นการชี้นำของซุปคือย่าม ทีนี้ถ้าใครดูอยู่คิดว่าพี่เจ๋งสุดคือการ์ดเจ๋งสุดคือตั๋วไปดูบอลเจ๋งสุดคือย่ามเจ๋งสุดคือเสื้อเจ๋งสุดคือโปสเตอร์คอมเมนต์ไว้ข้างล่างให้หน่อย รวมไปถึงว่าอยากให้ทำคอนเทนต์ประเภทไหนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเช่นกันส่งข้อความมาอยากให้เราไป co กับใครส่งมาได้เช่นกันสำคัญสุดเลยคือต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม